สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการต่อภาษีแบบออนไลน์นะครับ ทั้งภาษีรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถประเภทอื่นๆนะครับ ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ไม่เหมาะที่จะเจอคนเยอะๆนะครับ ก็สามารถ เข้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ อีเซอร์วิส ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือถ้าใครเข้าไม่ถูกก็สามารถพิมพ์ search ใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าต่อภาษีออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับจะเจอ ลิงก์เว็บนะครับ e-service นะครับ ภาษีรถยนต์ก็จะบันคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอประกาศของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็อ่านก่อนนะครับ นี่นะครับ การต่อภาษี จะต้อง มีการซื้อประกันด้วยนะครับ ผ่านตัวแทนหรือหน้า จากภายนอกหรือจากในเว็บนี้ก็ได้ครับ มีซื้อแบบออนไลน์นะครับ เพื่อยื่น ประกอบ การชำระภาษีรถยนต์นะครับเงื่อนไขก็ลองอ่านดูนะครับก็ติ๊กออกก่อน ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้ว เรายังเข้าระบบไม่ได้นะครับ เข้าตัวนี้ยังไม่ได้ เนื่องจากว่าอะไรเรายังไม่ได้ลงทะเบียนครับ ก็ให้มาที่ ลงทะเบียนสมาชิกใหม่ก่อน เมื่อลงทะเบียนสมาชิกใหม่แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นของประชาชนทั่วไปกับนิติบุคคลนะครับ ถ้าเราประชาชนทั่วไปแล้วก็ติ๊กอันนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเรียกประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดรหัสผ่านแล้วก็ตั้งเอาแล้วก็ที่อยู่นะครับของเรา ที่อยู่จัดส่งเอกสารคือสำหรับ ส่งใบภาษีส่งกรมธรรม์ต่างๆนะครับ นี่นะครับก็แล้วแต่เรานะครับ ก็กรอก เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วก็ให้ รับรองข้อความนะครับ ว่าเป็นจริงกรอกรหัสรักษาความปลอดภัยแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ ให้มาที่ตรงนี้เข้าสู่ระบบเมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ ก็กรอกเลขบัตรประชาชนของเราไปหรือเลขนิติบุคคล รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าเข้าสู่ระบบ เมื่อกรอกรหัสประชาชนและรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลของเราประมาณนี้นะครับ ถ้าเลิกใช้งานก็ ออกจากระบบนะครับ หรือข้อมูลผิดก็มาแก้ไขได้นะครับ ก็รหัสผ่านก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาที่ บริการ ชำระภาษี รถ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวล่างคือไว้ตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดเราได้ชำระเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ติ๊ก ชำระภาษีรถผ่านอินเทอร์เน็ต ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ เราต้องลงทะเบียนรถเราก่อนนะครับก็ให้เลือกประเภทรถสมมติรถ จักรยานยนต์จังหวัด เลือกกรุงเทพ เลขทะเบียนรถทะเบียนอะไรก็กรอกไปนะครับสมมติผมจะกก หนึ่งห้าห้า เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วอ่าประมาณนี้นะครับก็ให้ติ๊ก ลงทะเบียนรถ เมื่อลงทะเบียนเสร็จก็จะมีขั้นตอนต่างๆให้เรากรอกข้อมูลของเรานะครับ ให้เรียบร้อยข้อมูลทุกอย่างจะต้องเป็นข้อมูลจริงนะครับและตรวจสอบความถูกต้องด้วย ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าผิดก็ สามารถแก้ไขได้นะครับแต่ควรตรวจ ตรวจสอบให้ถูกต้องทุกครั้งก่อนยืนยันนะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับ ช่วยเราได้มากเลยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเจอผู้คนนะครับ เมื่อเลิกใช้งานแล้วทุกครั้งก็ กลับสู่เมนูนะครับแล้วก็อย่าลืมออกจากระบบนะครับกันคนอื่นมาเข้าของเราเล่นนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ